ภายใต้กระแสการเปลี่ยนแปลงของสังคมในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ที่โลกมีความเจริญก้าวหน้าอย่างรวดเร็วและรุนแรงในปัจจุบันนั้น ส่งผลกระทบต่อวิถีชีวิตของคนในสังคมอย่างรอบด้าน ดังนั้น การจัดการศึกษาในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด จึงจำเป็นที่จะต้องให้ความสำคัญกับการพัฒนาทักษะและกระบวนการเรียนรู้ของผู้เรียน ผ่านการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ Active Learning เพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน ให้ผู้เรียนมีทักษะการดำเนินชีวิต และอยู่ในสังคมยุคใหม่ได้อย่างมีความสุข สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มุ่งมั่นในการพัฒนาการศึกษาขั้นพื้นฐาน ภายใต้วิสัยทัศน์ การศึกษาขั้นพื้นฐานวิถีใหม่ วิถีคุณภาพ มุ่งเน้นการจัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพ อย่างมีมาตรฐาน เพื่อเป็นการสร้างโอกาส สร้างความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางด้านการศึกษา โรงเรียนบ้านห้วยไคร้ ตั้งอยู่บนพื้นที่ภูเขาสูงในถิ่นทุรกันดารห่างไกล นักเรียนทั้งหมดเป็นชาวไทยภูเขา ซึ่งมีความหลากหลายทางกลุ่มชาติพันธุ์และพหุวัฒนธรรม จากการวิเคราะห์สภาพการของการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ของครูและบุคลากรทางการศึกษา พบว่า ครูขาดความรู้ความเข้าใจในกระบวนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และขาดความมุ่งมั่นในการพัฒนานวัตกรรมการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้เกิดการพัฒนาอย่างเต็มตามศักยภาพ ที่สอดรับกับการจัดการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด จากการวิเคราะห์คุณภาพของผู้เรียนพบว่ามีผลการพัฒนาอยู่ในระดับต่ำ ไม่เป็นไปตามเป้าหมายของหลักสูตรสถานศึกษาที่กำหนดไว้ ทั้งด้านการพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ รวมทั้งการพัฒนาทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด จากสภาวะการดังกล่าวข้างต้น โรงเรียนบ้านห้วยไคร้ สังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงรายเขตสอง ได้ตระหนักและเล็งเห็นถึงความสำคัญของกระบวนการนิเทศภายใน ที่จะเป็นเครื่องมือสำคัญในการขับเคลื่อนการพัฒนาให้เกิดผลงานคุณภาพเชิงประจักษ์ จึงได้ร่วมกันพัฒนากระบวนการนิเทศภายในขึ้น ภายใต้ นวัตกรรมการน้อมนำศาสตร์พระราชา สู่การพัฒนากระบวนการนิเทศภายในด้วย King ภูมิพลโมเดล ซึ่งเป็นการน้อมนำเอาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และหลักการทรงงานขององค์พระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร รัชกาลที่เก้า ซึ่งเป็นการน้อมนำเอาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และหลักการทรงงานขององค์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร รัชกาลที่เก้า สู่การพัฒนากระบวนการนิเทศภายในของโรงเรียน เพื่อการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความรู้ความเข้าใจในกระบวนการนิเทศภายใน สู่การพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ นำไปสู่การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โดยมีวัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อสร้างรูปแบบนวัตกรรมการน้อมนำศาสตร์พระราชา สู่การพัฒนากระบวนการนิเทศภายในด้วย King ภูมิพลโมเดล โรงเรียนบ้านห้วยไคร้ สังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงรายเขตสอง สอง เพื่อพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนบ้านห้วยไคร้ ให้สามารถพัฒนานวัตกรรมการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ที่สอดรับกับการจัดการศึกษาในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สู่การพัฒนาคุณภาพผู้เรียนอย่างรอบด้าน สาม เพื่อพัฒนาการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามเป้าหมายของหลักสูตรสถานศึกษาที่สูงขึ้น โดยได้มีการออกแบบนวัตกรรม เริ่มจากการศึกษาสภาพการ ความต้องการพัฒนาของโรงเรียน แนวคิดทฤษฎีการนิเทศการศึกษา หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และหลักการทรงงานขององค์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร รัชกาลที่เก้า นำมาสร้างเป็นรูปแบบนวัตกรรม การน้อมนำศาสตร์พระราชา สู่การพัฒนากระบวนการนิเทศภายในด้วย King ภูมิพลโมเดล โรงเรียนบ้านห้วยไคร้ สังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงรายเขตสอง ซึ่งมีวิธีการดำเนินการอยู่สามระยะ ดังต่อไปนี้ ระยะที่หนึ่ง ศึกษาองค์ความรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หลักการทรงงานขององค์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร รัชกาลที่เก้า และศึกษาเอกสารงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง เกี่ยวกับการนิเทศการศึกษา และการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ระยะที่สอง การสร้างและพัฒนารูปแบบโดยการร่างรูปแบบการพัฒนานวัตกรรม การน้อมนำศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนากระบวนการนิเทศภายใน ทำการตรวจสอบการร่างรูปแบบนวัตกรรมโดยผู้ทรงคุณวุฒิและวิเคราะห์ประเมินความเหมาะสมรูปแบบนวัตกรรมโดยผู้เชี่ยวชาญ ระยะที่สาม การใช้รูปแบบนวัตกรรม โรงเรียนดำเนินการใช้รูปแบบนวัตกรรมดังกล่าวในโรงเรียน ในการพัฒนาครู สู่การพัฒนากระบวนการนิเทศภายใน เพื่อพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ สู่การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โดยมีการนิเทศ กำกับติดตาม และตรวจสอบการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง โดยมีกิจกรรม พี แอล ซี เพื่อการพัฒนา ปรับปรุงกระบวนการนิเทศภายในของโรงเรียน ให้มีประสิทธิภาพ เกิดประสิทธิผล และมีความต่อเนื่องในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาต่อไป ผลจากการดำเนินงานตามการสร้างและพัฒนารูปแบบนวัตกรรมดังกล่าว ปรากฏผลตามวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง โรงเรียนได้รูปแบบนวัตกรรมการน้อมนำศาสตร์พระราชา สู่การพัฒนากระบวนการนิเทศภายในด้วย King ภูมิพลโมเดล โรงเรียนบ้านห้วยไคร้ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงรายเขตสอง สอง ครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนบ้านห้วยไคร้ มีการพัฒนานวัตกรรมการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ที่สอดรับกับการจัดการศึกษาในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สู่การพัฒนาคุณภาพผู้เรียนอย่างรอบด้าน สาม นักเรียนมีระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น ตามเป้าหมายของหลักสูตรสถานศึกษา ทั้งนี้จากการขับเคลื่อนการพัฒนากระบวนการนิเทศภายในสถานศึกษา ส่งผลให้โรงเรียนมีรูปแบบกระบวนการนิเทศภายใน ภายใต้นวัตกรรมการน้อมนำศาสตร์พระราชา สู่การพัฒนากระบวนการนิเทศภายในด้วย King ภูมิพลโมเดล โรงเรียนบ้านห้วยไคร้ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงรายเขตสอง ครูและบุคลากรทางการศึกษา เกิดความรู้ความเข้าใจและแรงบันดาลใจ ในการพัฒนากระบวนการนิเทศภายในสถานศึกษา สู่การพัฒนากระบวนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ครูมีนวัตกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning สอดรับกับการพัฒนาทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาเป็นไปอย่างมีมาตรฐาน มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น เป็นไปตามเป้าหมายของการจัดการศึกษาตามหลักสูตรสถานศึกษา เกิดผลงานคุณภาพเชิงประจักษ์ เป็นที่ยอมรับของสาธารณชน ทั้งนี้ได้มีการเผยแพร่ผลงานทั้งเว็บไซต์ ไลน์ และสารประชาสัมพันธ์ของโรงเรียน